สวัสดีครับ รีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผม มาครับวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของไข่นะครับ นี่นะครับ ตาชั่งของผมนะครับ ก็จะตั้งไว้อยู่ประมาณแข็งอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณขีด แข็งๆนะครับ ตั้งไว้ให้มันแข็งนะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเอาเปรียบลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีๆไปด้วยนะครับ นี่คือไข่ที่แพ็คเสร็จนะครับ การแพ็คไข่นะครับ ก็จะชั้นแรกก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็กันกระแทกก็คือบับเบิ้ลนะครับ นี่นะครับ กันกระแทกก็จะเป็นบับเบิ้ลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัดพอดีกับรังไข่หอยนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องไข่นะครับว่า ซื้อแบบเป็นขีดนะครับ แบบ1ขีดกับซื้อเป็นลังแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ทับไปก่อนครับผม เดี๋ยวมันปลิวครับลมนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวมาแล้วนะครับ มาครับ ถ้าผมคัดนะครับ คัดถ้าเป็นแต่ก่อนหรือว่าถ้ามีพี่น้องมาขอแบ่งนะครับ ทุกวันนี้ผมก็จะขายอยู่ครึ่งขีดนะครับ ครึ่งขีดแล้วก็1ขีดนะครับ ราคาเริ่มต้น ค่าส่งก็บวก50 บาทนะครับ ถ้าเป็นบริการเก็บปลายทางก็จะมีค่าบริการเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่าถ้าฟาร์มอื่นๆที่เขาขายในกลุ่มกันก็เขาจะขายเป็นลังเลยนะครับ จัดมาเป็นลังแล้วก็ว่าเป็นชุดนะครับ ไม่ได้ชั่งแบบนี้นะครับ เป็นลังนะครับ ถ้าแต่ก่อนที่ผมขายก็เท่านี้ก็300แล้วนะครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14แต่ว่าถ้าเขาขายกันตอนนี้ก็ลังละ30นะครับลังละ30ขนาดไหนก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับลังละ30นะครับลังละ30ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ที่นี่คือลังละ50นะครับ ก็จะใหญ่เลยนะครับ นี่ครับใหญ่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับลังละ50นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเอานะครับ ใหญ่สมบูรณ์นะครับ ถ้ามันยาวก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความยาวนะครับ นี่ก็ลังละ50นะครับ แต่ว่านี่ก็เพิ่งไปเก็บมานะครับ ยังไม่แห้งครับ ยังไม่แห้งคือยังไม่ส่งนะครับ ต้องเอาเข้าไปอบก่อนนะครับ นี่นะครับ พูดคุยกันนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ก็1ขีดนะครับ1ขีด ถ้าตีอะครับตรงนี้ก็ สัก ผมเพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบลูกค้านะครับ ผมก็จะ เอามาใส่อีกนะครับ นี่30นะครับ ไม่ใช่สิครับ ไม่ใช่ ประมาณ90นะครับ รังละ30นะครับ90 180นะครับ180นี่นะครับ180นะครับ180 200นี่นะครับรังละ30นะครับ210 บาท240 270นี่นะครับ300แล้วนะครับ300 300นี่ก็400แล้วนะครับ นี่ก็400แล้วนะครับถ้าขายเป็นลังนะครับ400นะครับ400แล้วก็ นี่ลังละ50นะครับ400 500 600 700แล้วนะครับถ้าขายเป็นลังนะครับ นี่นะครับคู่ละ100นะครับนี่คือคู่ละ100นะครับ นี่ครับ คู่ละ100ครับ นี่ครับลังละ50นะครับ ลังเรียกลังก็ได้นะครับเรียกเป็นพวงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเรียกเป็นลังนะครับลังละ500โอ้ยลังละ50คู่ละ100นี่ครับลังแบบนี้ลังละ30นะครับถ้ามันเล็กไม่ได้ขนาดก็เอานี่นะครับ ก็เอามาใส่กันประมาณนี้นะครับ2ลังแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น30นะครับครับ30 30 30 30 30นี่600-700แล้วนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับอย่าไปถามนับว่าได้กี่ลังนะครับได้กี่ลังถ้าถาม ว่าได้เยอะถ้าลังเล็กหน่อยก็จะ ได้เยอะครับถ้าลังใหญ่หน่อยก็จะได้น้อยลงครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า20ลัง ประมาณนี้นะครับมาครับผมจะชั่งให้ดูครับคราวนี้ว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่รู้นะครับที่ยังไม่รู้เห็นว่าเขาขายกันประมาณนี้มันถูกเขาไม่ได้คัดนะครับ คือ ลังเล็กลังใหญ่เขาก็นับเป็นลังแล้วก็เขาขายเลยนะครับครับนี่ครับ ถ้าลังใหญ่ก็จะมีน้ำหนักเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับประมาณนี้เลยครับนี่ครับ2ลังก็จะประมาณครึ่งขีดเลยนะครับ นี่ครับ เท่านี้นะครับ ผมขายตั้งมาตรฐานนะครับนี่ครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้สิ่งที่ดีๆไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่แค่200นะครับบวกค่าส่งอีก50 บาทนะครับนี่ เป็น250นะครับ250แต่ว่ามูลค่าคือ300นะครับนี่ 101 200 300นะครับนี่ถามว่าผมกำไรหรือพี่น้องกำไรครับถ้าผมตั้งมาตรฐาน ให้ฟาร์มของผมเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบพี่น้องนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าการเริ่มต้นการลงทุนเราก็อยากได้สิ่งที่ถูก แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะครับให้เชื่อผมเถอะครับว่าตลาดหอยมันไปได้ไกลนะครับนี่นะครับ นี่มูลค่า700นะครับแต่ว่าผม เอาขึ้นมาชั่งแค่ขีดหนึ่งนะครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่นะครับ9 10นะครับ 11 12 13 14 15 16นะครับ 17นะครับ 18นะครับ 19นะครับ นี่ครับ 20ครับผม 20 ขีดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็แถมไปนะครับ นี่นะครับ ผมก็แถมไปเพื่อเป็นน้ำใจให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ 20 ลังนี่400 บาทนะครับ ขีดละ400นะครับ บวกค่าส่งไป50นะครับ ถ้าเป็นเก็บปลายทางก็จะมีค่าบริการอีก แล้วแต่ระยะทางนะครับ ที่เขาจะบวกเอานะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าพี่น้องโอนมาก็รวมค่าส่งก็450นะครับ ถามว่าคุ้มไหมครับ ดูเอานะครับ คุ้มไหมครับ นี่ครับ คัดพร้อมฟักทุกรังนะครับ เพราะว่ารังที่ฝ่อนี่ผมจะไม่เก็บมานะครับ แต่ถ้ามันมีฝ่อเยอะนะครับ พี่น้องก็ถ่ายรูปส่งกลับมาที่เพจนะครับ ฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์นะครับ ผมก็จะทำการเคลมให้พี่น้องนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ การแพ็คก็จะแพ็คแบบนี้อย่างดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชมนะครับ ทั้งส่งพ่อแม่พันธุ์ทั้งส่งไซส์ขุนนะครับ แล้วก็ส่งไข่นะครับ คือการเอาใจใส่นั่นเองครับผม การกระแทกได้ก็ระดับหนึ่งเลยนะครับผม เสียหายน้อยครับแบบนี้ครับ การส่งนะครับ ถ้าเราจริงจังแล้วก็ใส่ใจกับอาชีพใดๆ อาชีพนั้นๆ มันก็จะสามารถไปได้ตลอดนะครับสำหรับตลาดหอยนะครับ ถึงเราจะเลี้ยงเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็ยังไม่พอตลาดอยู่ดีนะครับ แต่ว่าขั้นตอนแรกทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ก็ต้องมีใจรักก่อนครับผม รักที่อยากจะทดลอง รักที่อยากจะเริ่มทำ รักที่อยากจะมาทางนี้นะครับสำหรับผมก็มีอาชีพก็เขียนเพลงนะครับ เขียนเพลงทำวงดนตรี แล้วก็เป็นห้องอัดรับทำ cover แล้วก็อัดทำ sound เพลงนะครับ ก็ไปได้หลายทางนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงหอยนี่คือมันไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายนะครับ คือเราดูแลแต่เรื่องอาหารแล้วก็เรื่องน้ำของเขาอย่างเดียวครับผม ถ้าน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสี อย่าให้มันมีกลิ่นนะครับ ถ้ามันมีกลิ่นนี่คือหอยจะเริ่มไปแล้วนะครับ ถ้ามันเปลี่ยนสีแบบเปลี่ยนสีคือมันขุ่นเกินไป มันเขาขับถ่ายของเสียเขาเยอะเกินไปแล้วก็เปลี่ยนเลยครับ ไม่ต้องไปนับว่ากี่วันกี่วันนะครับ แล้วก็ข้อดีของการนำไข่ไปฟักมันดียังไงนะครับ มันดียังไง มันดีก็คือว่าหอยเขาจะเป็นหอยน้ำเดียว แล้วเขาจะชินกับธรรมชาตินั้นๆ ธรรมชาติที่เขาเกิดนะครับ ถ้าแบบพ่อแม่พันธุ์ถ้ามันแข็งแรงนะครับ เราส่งไปมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ตายน้อยนะครับ ถ้าไปเจอน้ำใหม่นะครับ แต่ว่าการส่งเสียหาย มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็มีแถมไปเผื่อกันตายอยู่ครับผม แต่ว่าน้ำที่เราเลี้ยงนี่มันเป็นอีกน้ำหนึ่งนะครับ พอมันย้ายไปอีกน้ำหนึ่งนี่เขาจะมีความทนไหมครับ นั่นแหละครับ เหมือนกับเราไปเอาหอยจากธรรมชาติมาเลี้ยงในบ่อแคบๆนั่นแหละครับ เขาก็จะตายลงนะครับ เพราะว่า เขาชินกับแหล่งน้ำที่มันใหญ่ๆครับ พอเขามาอยู่กับที่แคบๆเขาก็จะพยายามหาที่ออกไปสู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเริ่มไม่กินเหยื่อนะครับ พอเขาไม่มีที่ที่เขาคิดว่าเขาอยู่แล้วเขาอาศัยพรางตัว ถึงเราจะอ้างอิงจากธรรมชาตินะครับ เปอร์เซ็นต์รอดมันก็น้อยนะครับ เอาสัก100ตัวครับ หรือสัก10ตัวก็ได้ครับ สัก10ตัวเปอร์เซ็นต์รอดจะเหลืออยู่สักตัว2ตัว ไม่เกิน3ตัวนะครับ จริงๆครับเรื่องนี้ครับผม ถึงเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าในกลุ่มก็มีเยอะครับผมที่บอกว่าทำไมซื้อหอยมาหอยแข็งแรงประมาณ 4-5 วันหรือ1อาทิตย์หอยค่อยๆทยอยตายลงก็นี่แหละครับ เราต้องสืบก่อนว่าหอยมันมาจากแหล่งธรรมชาติหรือเป็นหอยฟาร์ม ถ้าเป็นหอยฟาร์มเขาจะชินกับที่แคบๆนะครับ ดีที่สุดนะครับนำไข่นะครับนำไข่ไปฟักนะครับ นำไข่ไปฟักเพราะเขาจะชินจะเป็นน้ำประปาจะเป็นน้ำคลองจะเป็นน้ำข่อยน้ำที่มันออกเค็มๆนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็อยู่ได้ครับมันก็จะสามารถปรับตัวอยู่ได้นะครับ วันนี้คุยกันเรื่องข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อเสียมันก็ต้องเจอทุกคนนะครับ ข้อเสียเจอทุกคนนะครับข้อดีมันก็มีนะครับ ผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่พยายามทำอะไรซ้ำๆนะครับทำไม่ผ่านก็ตั้งใจเริ่มทำใหม่แล้วก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ ถ้ามันผ่านแล้วมันก็สบายนะครับเราก็สามารถนำความรู้แล้วก็แนวทางมาบอกพี่น้องได้ทุกคนนะครับแลกเปลี่ยนกันแชร์กันผมก็ไม่ได้เก่งร้อยนะครับ ที่พูดมาก็เพราะว่ารู้เท่าที่รู้ถึงพูดแล้วก็มาแนะนำพี่น้องนะครับ ไม่อยากให้พี่น้องแบบที่ว่าลงทุนแล้วก็มันไม่จบนะครับคือการเริ่มลงทุนนี่แหละครับสำหรับผมนี่ถ้าขายเป็นลังนะครับนี่มูลค่า700นะครับแต่ว่าผมขายเป็นขีดครับนี่คืออยากตั้งมาตรฐานให้พี่น้องนะครับ ขีดละ400บวกส่ง50บาทพี่น้องว่าแพงไหมครับสำหรับผม ผมว่าไม่แพงนะครับผมก็จะมีสายพี่พานุนะครับพี่พานุแกก็พาปล่อยราคานี้นะครับ ก็แบ่งต่อส่งพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมก็อยากจะเอาพี่แกเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าผมก็มีพี่แกเป็นไอดอลในการทำเกษตรอีกหนึ่งท่านนะครับ เกษตร วันหยุดพานุนะครับ นั่นนะครับ ผมก็เลย เดินตามหลังแกนะครับเพราะว่าตอนแรกนี่ผมก็ขายเป็นลังนะครับขายเป็นลังวันหนึ่งวันหนึ่งโอ้โหไข่มันออกมาสักประมาณ 3-4 ขีดนี่ถ้าขายเป็นลังนี่ผมอยู่ได้สบายๆแล้วครับเพราะว่า มีขนาดไหนมันก็ไม่พอส่งนะครับเอาจริงๆนะครับผม เราเลี้ยงกันจริงๆนี่มันก็ มันก็ยังไม่ทันตลาดครับ แต่ว่าถ้า เราทำไปได้เยอะๆ มันถึงจะเป็นหอยกิโลหอยเนื้อสักวันหนึ่ง ผมว่ายังไงมันก็อยู่ได้ครับผม เพราะว่าเราวนเวียนหมุนเวียนนะครับ เราก็ฟักให้มันเป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์เป็นรุ่นนะครับ เอานำไข่ไปฟักนี่ครับ ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด แต่ว่าถ้านำตัวไปเลี้ยงต่อนี่ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับขั้นตอนฟาร์มที่เขาเลี้ยงด้วยนะครับสำหรับผมนี่แต่ก่อนก็เป็นระบบน้ำล้นน้ำวนนะครับ เป็นออกซิเจนนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมไม่ใช้แล้วนะครับ ทำไมผมถึงไม่ใช้ เพราะว่าหอยมันจะชินกับการที่ติดออกซิเจนนะครับ พอพี่น้องนำพันธุ์ของผมไปเลี้ยงต่อ ถ้าพี่น้องไม่มีระบบน้ำวนไม่มีออกซิเจนให้มันนี่ตายนะครับ อันนี้ผมพูดให้ฟังหมดเปลือกนะครับ ตายนะครับ ไม่ตายวันก็ตายพรุ่งครับผม ผมถึงอยากเลี้ยงให้มันสายพันธุ์แข็งแรงไปเลยครับผมไม่ต้องอาศัยพวกน้ำวนน้ำล้นออกซิเจนครับ ถึงจะเป็นระบบน้ำวนน้ำล้น คิดว่าน้ำไม่เสียไม่ใช่นะครับ มันก็เสียครับ แต่ว่ามันจะ เสียเร็วหรือเสียช้านั่นเองครับ มันขึ้นอยู่กับการที่เราจำกัด หอยในบ่อนั้นๆครับว่าเราจะใส่บ่อนี้กี่ตัวครับ ถ้ามีหอยเยอะน้ำก็เสียง่าย เพราะว่าเขากินแล้วเขาก็ขับถ่ายออกมานั่นเองครับผม เป็นสาระแล้วก็แนวทางเลยนะครับ สาระแนวทางเลยนะครับ วันนี้ครับ คุยกันนะครับ นี่ครับคือไข่หอยนี่ก็ประมาณเกือบ2 ขีดแล้วนะครับ นี่ที่ผมแพ็คไว้จะส่งให้พี่เขานะครับ วันนี้ แล้วก็มีออเดอร์เข้ามาอีกนะครับก็พอดีก็มีโอกาสมาพูดคุยกับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงหอยนะครับ ว่าเริ่มจากต้นตรงไหนแบบไหนยังไงนะครับ นี่แหละครับผม1 ขีด 1 ขีด ฟังคลิปนี้จบแล้วก็ ค่อยพิจารณาดูนะครับ ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ แล้วก็จะซื้อเป็นรางแบบนี้ถามว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ผมเลยอยากตั้งความมาตรฐานให้ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงนะครับครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สรุปให้นะครับว่าขายซื้อขายเป็นลังนะครับ เป็นลัง เป็นลังแล้วก็เป็นขีดอันไหนมันคุ้มไม่คุ้ม แล้วก็การนำไข่ไป ฟักเลี้ยงมันดีกว่านำตัวไปหรือไม่นะครับ พิจารณาดูนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังสนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงเชอรี่สีทองนะครับเชอรี่สีทองแล้วก็ทองสนิมนะครับ ผมสำหรับผมก็มีทั้งสองพันนะครับ แต่ว่าก็เนื้อทองเหมือนกันนะครับ เราก็เน้นที่เนื้อนะครับจะไปเน้นที่เปลือกนะครับ เพราะว่าตลาดจริงๆเขาเน้นที่เนื้อครับผม ครับมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าไม่พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้รีวิวเกษตรยุคใหม่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ